โอ้โหเพิ่งเอาย่าให้ช้างไปกินกาแฟนะครับ โอ้โหวิสิงดีใจทำไมครับผม
ผมเข้าช่องได้แล้วครับ
แฟดอะไรนะ ช่องอะไร
ภายประมาณ
ไหนดูหลังบ้านดิดูหลังบ้านดิ
เดี๋ยวผมใจเย็นเพราะว่า
เออ
คือขั้นตอนเนี้ย เป็นขั้นตอนแรก
ตอนแรก
อุตส่าห์ดีใจให้7 วันน่ะ
โอ้โหช่องหายไป7 วัน ต้องแถลงการว่าได้ช่องคืนแล้ว
เดี๋ยว
ไหนดูคลิปแรกหน่อย
ช่องของคุณก่อน
นะ นี่
อุ้ย
ไม่ต้องดูหน้านี้ทำไมวิดีโอเป็นช้างออกลูกอะ22 ล้านวิว <laughs> มีคลิปเดียวเฮ้ยคลิปหายหมดเลย เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
หมาแดกด่างเอ้ย
มีแต่เอาอีกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่คือคลิปผมหายไปไหน
ไหนอ่ะ
มันบ่มีคลิป
อ้าวทำไงอ่ะเฮ้ยไม่มีคลิปจริงๆนะเดี๋ยวดูช่องนี้ คลิปนึง
ไม่ได้สร้างลูกคลิปเดียว
ไหน อุ้ยคลิปนี้คลิปประสาท
แต่ดูเดี๋ยวคลิปนี้มันมีคนมาเม้นไหมถ้าคลิปนี้มีคนเม้น ก็แสดงว่ายังใช้งานได้อยู่
มีคนเม้นอยู่
6 วันไม่6 วันที่ผ่านมา3 เดือนไม่ใช่แล้วเนี่ย อะไรวะ
เอาลองอัพคลิปดูผมมีคลิปอยู่นี่อยู่ ลองอัพดู
ดูหัวน้องครับดูหัวน้องนี่
ไม่
หัวอยู่บริเวณ
ก็ทำไมมันเลือกคลิปนี้ไว้โอ้นี่ไงดูอ่ะ
ตัวถังแม่นะครับ เพศหญิงนะครับ
ไม่เป็นสาธารณะ
หมายความว่า
มันจงไว้คลิปเดียว <laughs> มันจงคลิปที่มันคือ
ไหนลองไปหลังบ้านหน่อย
เดี๋ยวพระพุทธประสงค์สาธุ เดี๋ยวยังทำอะไรไม่ถูก
ไม่ไป
ผม
Creator Studio อ่ะ
คิดดูใช่ไหม
เผื่อมันอยู่ในหลังบ้านหมด
YouTube Studio
อันนี้คุณมาหน้า YouTube นี่มันก็ไม่มีดิ ไปที่วิดีโอ นี้เราเข้ามาหลังบ้านแล้วโอ้โหมันไปนั่งปิดคลิปเป็นไม่เป็นสาธารณะทีละคลิปทีละคลิปอะนะ หรือว่ามันต้องใช้แบบทีเดียวหมดเลย ไปที่ตั้งค่ารวมๆมั้ง
ไม่รู้
อ๋อคลิปมีครับคลิปมีครับ
คลิปมี
โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว
คลิปมี บ้าเอ้ยเนเธอร์แลนด์
ไหน
What the fuck เดี๋ยวลบคลิปที่เอาก่อนอุ้ยพูดได้พอเลยเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน
เดี๋ยวไม่ใช่ อะไรแดงเถียงนะ
ลบก่อนลบคลิปนี้ก่อนลบทิ้งถาวรคลิปอะไรไม่รู้ผมลบก่อนนะจ๊ะ ลบทิ้งถาวรก่อน
ดูอะเนี่ยอันนี้คือเขาปิดนะครับปิดไว้ครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นสาธารณะอันนี้คนที่มีลิงก์คลิปนี้เท่านั้นที่จะสามารถดูได้นะครับเดี๋ยวผมไปดู แต่ผมคิดว่าคลิปน่าจะมีทุกคลิปแหละเขาก็ใจดีอยู่นะที่ไม่ลบคลิปของผมออกหมดนะ
เขาคิดว่าคุณอาจจะแฮ็กช่องคืนได้อย่างนี้เปล่าเขาก็เลย คิดว่า
ไม่รู้ คุณผู้ชมคือ YouTube บอกผมว่า7วันใช่ไหม
อืม
ซึ่งวันเนี้ยวันที่ 6ผมก็คิดว่าวันนี้คงไม่ได้หรอกเพราะว่า
อืม ไหนลองบอกขั้นตอนหน่อย
ไม่วันที่7เนี่ย คือช่องผมหาวันที่7ถูกต้องไหม
อ่า
เมื่อวานผมก็ลองเข้ามันก็ไม่ได้ แล้วช่องอ่ะมันได้คืนวันที่9 7 8 9แสดงว่าผมล็อกอินวันที่9วันที่18 ผมถึงจะเข้าช่องได้แต่วันนี้คือวันที่เท่าไหร่16
อืม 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 ต้องวันที่16ดิ ก็9บวก7
9บวก7เออ
ก็16คือ <laughs> อะไรวะ
ว่ะ
มันตกเลขอะไรวะ
เออว่ะ
ก็ถูกแล้วดิ
หลอนบอกวะ
เออ
เออว่ะก็ทั้งวันนี้สิวะที่ได้
เออ ก็ถูกเลยดิ7 วัน
เออ7วัน
9บวก7เอามา1ก็เหลือ6
เออโอเควันเนี้ยได้
อ่ะเราบอกขั้นตอนในการโดนแฮ็กดิ
คือ เมื่อช่องท่านโดนแฮ็กนะครับท่านต้องติดต่อไปที่ backup ของเราอ่ะอย่างเช่นช่องคุณมี
เออ
backup ใช่ไหมที่อยู่สิงคโปร์อ่ะ
เออ
ก็ติดต่อไปหาคนนั้นนะครับแต่ว่าของผมนะไม่มี
อืม ไม่มี
ของผมเนี่ยไม่มี
อ่า
backup ครับคือเขาเรียกว่าไงนะที่เขาติดต่อคุณเวลาให้คุณไปประชุมอ่ะ
อืม คนดูแลผมก็ไม่รู้เหมือนกันคนดูแล
คนดูแลช่องของคุณใช่ไหมแต่ดีที่ไอเมลเนี่ยนะฮะ
ใช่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  อืม
นี่ครับเป็นของเขาเหมือนกัน
อืม
ก็เลยสามารถให้เขาดูแลได้คนนั้นเขาก็เลยทำเรื่องนะครับประสานงาน
อืม ไม่ใช่ผมไม่ได้ถามพี่คนนั้น ผมถาม Google เลย เขาจะมี Google ไง
ก็นั่นแหละนะครับทีมงานพี่คนนั้นน่ะ
เออ อืม
เขาก็ทำการ ติดต่อมาให้
ครับผม
มันไวไง
ไว
มันดีคือโชคดีที่ผมมีน้องชายเป็นช่องใหญ่เขา backup ได้ไว เสร็จแล้ว YouTube ก็ทำการบล็อกนะครับบล็อกเขาลงวิดีโอได้3 วิดีโอ
ก็เขา ตรวจสอบว่าเออ
มันโดนแฮ็กจริงอยู่ดีมันโผล่ไปโผล่อยู่
โดนแฮ็กจริงใช่ครับ เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ไม่ตอนแรกเลย
รัสเวียรัสเวีย
อเมริกา
เหรอ
สหรัฐอเมริกาเป็นคนแฮ็ก
เอานะ
เสร็จแล้วไปโผล่ไป login อยู่ที่นู่นอ่ะ อยู่ที่
เอาแล้วรัสเวียล่ะ
เนเธอร์แลนด์รัสเวียเนี่ยของคนอื่น
อ๋อ
ของคนอื่นที่ผมเข้าดูในช่องแสน sub ช่อง3ล้าน
อืม
sub ที่โดนแฮ็ก ทีนี้ ทาง YouTube เขาก็จะทำการทาง Google ตรวจสอบเสร็จเห็นว่ามีการเปลี่ยนรหัสเห็นว่ามีการคือมันผิดปกตินะฮะคือ ตามวิสัยทัศน์อยู่ดีมีใครมาลบแล้วก็แก้ชื่อวะลบแล้วก็ใส่คะแนนผิดวะนะครับถ้าเราเป็นครูแล้วก็มันก็แปลกใช่ไหมเขาเลยทำการบล็อกไว้ก่อนบล็อกเสร็จ
อืม นี่คือยึดช่องคืน
เขาก็จะทำการ ไม่ให้ใครเข้าแล้วก็ทำการให้คนสองคนเนี้ย นะฮะมายืนยันว่าใครเป็นเจ้าของช่องที่แท้จริงซึ่งเรามีข้อมูลหมดเราก็รู้ว่าเราเกิดวันไหนเราสมัครเมื่อไหร่เราทำอะไรกับมันบ้างซึ่งของเรามีความคล้ายคลึงมากที่สุดไอ้นี่ก็คงจะไม่รู้เรื่องหรอกที่มันสมัครวันไหนวะมันทำอะไรมันชื่ออะไรวะมันก็คือเขาเป็นเนเธอร์แลนด์นะเขาคงไม่รู้เขาก็เลยถูกบล็อกไปเลย
อ่า
เรานะฮะได้ก็
ถูกบล็อกไม่ใช่หมายความว่าถูกเปลี่ยนเขาเมล
ถูก ไม่ให้เข้า
เมลเปลี่ยนรหัสผ่านอ่า
แล้ว วันที่8เนี่ยก็ยังไม่ได้
อืม
วันที่9เขาตรวจสอบแล้วว่าถูกแฮ็กจริงๆเขาก็เลยส่งเมลที่เป็น เมลรีเซ็ตรหัสผ่าน
อืม
คือให้เรากดลิงก์ปุ๊บเราจะสามารถเข้าไปเมลนั้นได้เลย
นี่ รีเซ็ตรหัสผ่าน
ข้ามขั้นตอนได้เลยคือเข้าไปรีเซ็ตรหัสผ่านก็เปลี่ยนรหัสผ่านเปลี่ยนเสร็จ ดีใจครับ
อืม
ว่าเราได้ช่องคืน
แต่ว่ายังไม่ช่องคืน
แต่
เข้าได้
เข้าได้เฉพาะเมลนะเข้าได้เฉพาะ
อืม
Gmail แต่ ผลิตภัณฑ์อื่นของ Google โดยเฉพาะ YouTube เข้าไม่ได้ และ YouTube ของผมเนี่ยก็โดน ปิด
เพราะเขาไปลงคลิป
เขาเอาลงคลิป3คลิปเป็นคลิป
คลิปสามคลิปที่ละเมิดกฎของชุมชนก็คือกฎของ
เกี่ยวกับ Bitcoin Ethereum
YouTube เออ เป็นซึ่งเป็นเหรียญสกุลเงินดิจิตอล
เป็นเทรดหุ้น คริปโตเคอเรนซีอะไรของมันนี่แหละนะฮะไอหมอนี่หรือเปล่า
เออ แหมคุณก็มีนี่ คุณก็มีนี่แหม
เดี๋ยวมันอย่าพูดดิเดี๋ยวมันก็ขึ้นเนี่ยมันลงอยู่ตอนนี้
เออ เออ
ยังไม่เข้าไปดูเลย
ผมขายทิ้งไปแล้ว
เดี๋ยวมันขึ้นเนี่ยคริปโตมันขึ้น
เออ
การลงทุนยังมีความเสี่ยงเนี่ยเสร็จแล้ว
อืม
ปุ๊บคือเสร็จแล้วมันเข้าไม่ได้ผมก็กระวนกระวายใจครับ เฮ้ยรายได้เราจะหายปะวะนะฮะคลิปเราจะหายหรือเปล่าวะคลิปเราอะนะครับถ่ายทำมันต้องเป็นปีกว่า
คลิป
400-500 คลิปกูอะ
แล้วคุณจะไม่น่าเปิดไงหมดเลย
ก็ติ๊กแล้วก็เปิดสาธารณะเลย
ติ๊กติ๊กไง
นี่ไงติ๊กเนี่ย ติ๊กติ๊ก
เอ้า
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ทำในคอมเร็วกว่า
แก้ไข สร้างรายได้ตั้งค่าความคิดเห็นฝังบทบันทึก เอา ลบไม่ได้ลบ เพลย์ลิสต์ไหม
แก้ไข
เอ้ามันทำไงมันปิดได้หมดวะระดับการแชร์
อ่า
อ๋ออันนี้โอเค
สาธารณะ สาธารณะ
สาธารณะ
ก็อัพโหลด
เอาโหลด
อัพโหลดอยู่ไง
ไหนลองสินะ
เออ ฉันเข้าใจ
คือทีเนี้ยเราก็รอมาจนถึงวันนี้นะครับรอมาจนถึงวันนี้ คือมันได้รหัสแต่ว่าพอจะเข้าช่องอ่ะมันเข้าไม่ได้มันว่าได้นำคุณออกจาก อะไรนะ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับไม่ให้เราเข้าผมก็ทำเงี้ยทุกวันทำทุกวันทำทุกวันนะครับเข้าไปทำทุกวัน คนมันใจร้อนเนาะนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ผมทำคือผมก็คำนวณวันผิดคือผมคิดว่าพรุ่งนี้ผมต้องได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่วันนี้คือวันที่ผมได้ ผมคำนวณวันผิด แล้ววันนี้ผมก็มานั่งทำครับลองดูปรากฏว่าให้ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งแต่แล้วก็ให้รีเซ็ตรหัสผ่านผมก็โอ๊ยจะให้รีเซ็ตรหัสผ่านทำไมวะในเมื่อเรารีเซ็ตไปแล้วก็คิดว่าเขาคงจะไม่ได้นะครับแต่อยู่ดี เมื่อกี้เข้าได้เฉยเลยนี่ก็ดีใจมากเลยครับคลิปผมก็อยู่ทุกคลิปนะดีนะที่เขาไม่ลบคลิปเราแสดงว่าเป็นแฮกเกอร์ที่มีคุณธรรมอยู่
เผื่อว่าเออ
สาธุถ้าดูช่องผมอยู่นะผมขอบคุณมากที่ไม่ลบคลิปผม
คอม เออ
นี่ดูอะแล้ว ปิดหมดทุกคลิปรู้ไหมทำไมต้องปิดหมดทุกคลิป
อืม
เพื่อไม่ให้ FC ในช่องนี้หาลิงก์เจอ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ ถ้าเขาหาลิงก์เจอเขาก็มากด report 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 ก็จบ นะฮะแต่ว่าเราเนี่ยดำเนินการไวเขาลงคลิปไปแค่3คลิป
อืม
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงช่องโดนปิดเลย นะฮะเก่งมาก และอันนี้ทาง
อืม
YouTube ก็ทำการรัดไม่ให้รัดดิช่วยเราก็คือ ให้ช่องจากช่องที่โดนปิดเนี่ยกู้ข้อมูลได้กลับมาหมดเลย
อืม
ดีมากดีมาก อันนี้ดีมาก
ขอบคุณ YouTube
ขอบคุณ YouTube มากครับที่
Google
ขอบคุณ Google มากที่
แล้วจะลงคลิปไหมครับเนี่ย ลบทิ้งทำไม
มันซ้ำไงเนี่ย ขอบคุณ FC นะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ ผมก็คือคลิปวิดีโอของผมเนี่ยไปลงที่ช่องลูกชายครับ คือบัวบานแฟมิลี่ครับ แล้วก็ควรจะกลับมาคืน
เนี่ย ยอดทำดีไหมเออไม่
แล้วดีนะ คนดูดีนะ
อืมไม่ลงแล้วนะ
อะไรนะ
ลงแล้ว
โอ้ไม่ไหวหรอก เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่า
โอเคครับผม ขอบพระคุณมากๆครับที่ติดตามผมครับ ดีใจผมด้วยนะ โอ้ดีใจมากเลยว่ะโอ้ย เสื้อสวยเลย
อืม
เสื้อสวยคุณไม่ใช่ผมเหรอ
ก็ดีใจครับ
เออ
ผมเหนื่อยอยู่ เอาเป็นว่าก็ระวังนะครับในการ Google ถ้า ใครที่มีธุรกรรมทางการเงิน หรือว่ามีช่อง YouTube มีอะไรก็ขอให้ ล็อกอินหรือว่าใส่รหัสผ่านหลายๆชั้น แต่อันนี้ก็ล็อกต้อง2ชั้นนะ ยังโดนแฮ็กได้นะครับ ถ้าโดนแฮ็กแล้วก็รีบติดต่อไปที่ Google ตามที่ท่านอยู่จะเป็นอังกฤษอะไรก็ได้ครับ เราสามารถไปดูได้
หรือมีทีมงานถ้ามีหลังบ้านนี่ยิ่งดีไปใหญ่เลย
หรือถ้ามีทีมงานนะครับก็โอเคได้เลยนะครับ วันนี้อยากมาบอก FC ว่าได้ช่องคืนละสิ่งเขากำลังติ๊ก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 แล้วกดคลิปวิดีโอให้เป็นสาธารณะ
เป็นสาธารณะใช่
โอเคนะครับ สวัสดีครับ